สวัสดีครับ ถ้ามีคนถามเราว่าศาสนาคริสต์คืออะไร โดยทั่วไปแล้วเราก็คงจะตอบเขาด้วยการพาเขาไปยังหนังสืออย่างมัทธิว มาระโก ลูกา หรือว่ายอห์น หนังสือแห่งพระกิตติคุณที่จะจดบันทึกเรื่องราวชีวิตการกระทำคำสอนของพระเยซู หนังสือทั้งสี่เล่มนี้เนี่ยเป็นที่ที่ดีมากที่จะอธิบายและตอบคำถามว่าศาสนาคริสต์คืออะไร แต่ก็ยังมีอีกที่หนึ่งครับที่ดีไม่แพ้กัน ที่หลายคนเรียกว่าเป็นพระกิตติคุณเล่มที่ห้าหรือว่าเป็นพระกิตติคุณแห่งพระคัมภีร์เดิม ก็คือหนังสืออพยพนี่แหละครับ หนังสืออพยพเนี่ยเป็น หนังสือที่ถูกเขียนขึ้นก่อนพระเยซูเกิดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี แต่ว่าหนังสืออพยพเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เป็นภาพสะท้อนของพระเยซู อย่างเช่นเนื้อหาที่ผมจะพาไปดูในวันนี้ครับ เมื่อครั้งที่แล้วผมพูดถึงเรื่องของภัยพิบัติสิบประการ ในหนังสืออพยพบทที่เจ็ดถึงบทที่สิบถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นรูปแบบหรือโครงสร้างของลักษณะทางภาษาที่โมเสสใช้ในการเล่าเรื่องของเขา ในตอนเช้าจงคอยเขาอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำแต่เช้ามืดจงไปคอยพบฟาโรห์ที่ริมฝั่งแม่น้ำแต่เช้ามืดจงไปเข้าเฝ้าฟาโรห์ภัยพิบัติประการที่หนึ่ง สี่แล้วก็เจ็ดจะขึ้นต้นเหมือนๆกันคล้ายๆกันแต่เช้ามืดเหมือนๆกันแต่ในพิบัติประการที่สาม หก และเก้าเราจะสังเกตว่าโมเสสหรือพระเจ้าเนี่ยไม่ได้มีการบอกหรือเตือนฟาโรห์ล่วงหน้าเลยจากรูปแบบหรือโครงสร้างลักษณะแบบนี้จะเห็นได้ว่าภัยพิบัติประการที่หนึ่งถึงเก้าเนี่ยมันมาเป็นซีรีส์มาเป็นชุดสามชุดชุดละสามประการ แต่ภัยพิบัติประการสุดท้ายประการที่สิบ การประหารบุตรหัวปีมันอยู่นอกเหนือจากภัยพิบัติประการอื่นๆครับมันไม่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติพระเจ้าไม่ได้ทำผ่านโมเสสหรืออาโรนอีกแล้วพระเจ้าลงมือทำเอง มันเป็นเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเนื้อเรื่องเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของเนื้อเรื่องตรงนี้และในอพยพบทที่สิบสองข้อยี่สิบเก้า สามสิบบอกว่า เที่ยงคืนวันนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประหารบุตรหัวปีทั้งหมดในอียิปต์ ตั้งแต่ราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ผู้ประทับบนบัลลังก์ ลงมาจนถึงบุตรชายหัวปีของนักโทษในคุก ตลอดจนลูกหัวปีของสัตว์ทั้งหลายด้วย ฟาโรห์และข้าราชการตลอดจนชาวอียิปต์ทั้งปวงตื่นขึ้นมากลางดึกร้องไห้คร่ำครวญดังระงมไปทั่วอียิปต์เพราะทุกบ้านมีคนตาย การประหารบุตรหัวปีหรือลูกชายคนโตมันสำคัญยังไง เพราะว่าในสมัยนั้นลูกชายคนโตจะมีหน้าที่ที่จะเป็นผู้สืบทอดวงตระกูลต่อไป เป็นกำลังสำคัญและเป็นความหวังของทุกครอบครัว การจะตัดลูกชายคนโตออกไปก็เหมือนการตัดอนาคตของครอบครัวของเขาไป การที่บุตรหัวปีของทุกครอบครัวในอียิปต์รวมถึงโอรสหัวปีของฟาโรห์จะถูกประหารก็เหมือนกับการทำลายอนาคตของอียิปต์ทั้งประเทศ สิ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษก็คือว่าในอพยพบทที่สิบสองเนี่ยก่อนที่พระเจ้าจะประหารบุตรหัวปีของทุกครอบครัว มันมีคำสั่งแปลกๆที่พระเจ้าได้สั่งให้พวกอิสราเอลทำครับ ในอพยพบทที่สิบสองข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามบอกว่า แล้วโมเสเชิญผู้อาวุโสของอิสราเอลมาทั้งหมด และบอกคนเหล่านั้นว่า จงไปคัดเลือกลูกแกะหรือลูกแพะจากฝูงมาสำหรับครอบครัวของท่านแล้วฆ่าแกะปัสกานั้น จงเอากิ่งหูศพกำหนึ่งจุ่มลงในเลือดลูกแกะที่รองไว้ในอ่าง แล้วทาที่ขอบบนของประตูและที่วงกบประตูทั้งสองด้าน อย่าให้ผู้ใดออกไปนอกประตูบ้านตราบจนรุ่งเช้า เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จไปทั่วดินแดนเพื่อประหารชาวอียิปต์จะทรงเห็นเลือดที่ขอบบนและที่วงกบประตูทั้งสองด้าน พระองค์จะเสด็จผ่านประตูนั้นไป ไม่ทรงอนุญาตให้เพชฌฆาตเข้าไปในบ้านประหารพวกท่าน จริงๆรายละเอียดมันมีเยอะมากครับผมขอสรุปภาพใหญ่ๆง่ายๆแบบนี้ว่าพระเจ้าเนี่ยสั่งให้พวกอิสราเอลแต่ละครอบครัวเอาลูกแกะมาตัวหนึ่งมาฆ่าแล้วก็เอาเลือดของมันทาที่วงกบหรือขอบประตูบ้านของเขาเพื่อที่จะเป็นเครื่องหมายว่าเมื่อพระเจ้ามองเห็นเลือดนั้นแล้วพระองค์จะผ่านเว้นไปไม่เข้าไปทำอันตรายแก่คนในบ้านนั้น ทำไมนะ ถ้าไม่มีเลือดพระเจ้าจะไม่รู้หรอครับว่าใครอยู่ในบ้านถ้าไม่มีเลือดพระเจ้าจะแยกแยะไม่ได้หรอว่าข้างในบ้านเป็นพวกอิสราเอลหรือเป็นพวกอียิปต์ ท่านคิดยังไง ผมคิดว่า พระเจ้าทราบนะ พระเจ้าสามารถที่จะแยกแยะได้แน่นอนพระเจ้าสามารถที่จะรู้ว่าใครอยู่ในบ้านแต่อันที่จริงแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอียิปต์หรือเป็นอิสราเอลในสายตาของพระเจ้าแล้วทั้งอียิปต์และอิสราเอลก็เป็นคนบาปเหมือนกันครับ และเมื่อพระเจ้าลงมาพิพากษาลงโทษความบาป จะไม่มีบ้านไหนหรือครอบครัวไหนที่รอดพ้นการพิพากษาของพระเจ้าได้ เพียงแต่สำหรับผู้ที่เชื่อและเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าได้ให้ลูกแกะตัวนั้นมาเป็นตัวแทนรับโทษความบาปแทนพวกเขา ในขณะที่เราอ่านบทที่สิบสองเนี่ยมันมีคำสั่งละเอียดเยอะแยะไปหมด แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งมีอยู่เรื่องหนึ่งที่สะกิดใจผมเป็นพิเศษ พระเจ้าสั่งให้พวกอิสราเอลเนี่ยคัดเลือกลูกแกะมาไว้กี่วันนะครับ ก่อนที่จะให้ลงมือฆ่า ในอพยพบทที่สิบสองข้อที่สามและข้อที่หกบอกว่า จงแจ้งแก่ชุมชนอิสราเอลทั้งหมดว่า ในวันที่สิบของเดือนนี้ แต่ละครอบครัวจะคัดลูกแกะตัวหนึ่ง จงดูแลมันไว้จนถึงเย็นวันที่สิบสี่ของเดือน ซึ่งเป็นเวลาที่ประชากรของชุมชนอิสราเอลทั้งปวงจะต้องฆ่าลูกแกะในตอนพลบค่ำ เขาเลือกลูกแกะออกจากฝูงแล้วมาดูแลมันไว้สี่วัน ทำไมต้องดูแลตั้งสี่วันครับ ทำไมไม่เลือกออกมาแล้วก็ฆ่าทันที ผมคิดว่าคำตอบมันชัดเจนมากครับ การที่ให้แต่ละครอบครัวต้องดูแลลูกแกะของตัวเองที่ถูกแยกออกมาจากฝูงถึงสี่วัน เพื่อที่จะให้แต่ละครอบครัวได้ตระหนักรู้ว่าการตายของลูกแกะนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว มันไม่ใช่แกะทั่วๆไปที่ไม่มีชื่อที่เหมือนกับตัวอื่นที่อยู่ในฝูง แต่มันคือลูกแกะที่อยู่กับพวกเขาที่อยู่ในบ้านของเขามาสี่วัน พวกเขาคงต้องได้ให้อาหาร ต้องได้เลี้ยงดูหรือได้เล่นกับมัน พวกเขาคงจะได้เริ่มมีความผูกพันกับมันเป็นพิเศษ และพวกเขาคงจะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้จากลักษณะนิสัยของลูกแกะตัวนั้นว่าลูกแกะตัวนี้มันช่างไร้เดียงสาเหลือเกิน มันไม่รู้เลยว่ากำลังจะถูกฆ่าในอีกไม่กี่วัน ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบโดยพระเจ้าครับ เพื่อที่จะให้อิสราเอลรู้ว่าความตายของแกะนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว แกะที่ไร้เดียงสาตัวนี้กำลังจะตายแทนตัวฉันและครอบครัว ตลอดทั้งสี่วันเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกแกะมันร้อง พวกอิสราเอลก็คงจะได้รู้สึกสะกิดใจ ว่าลูกแกะตัวนี้จะต้องถูกฆ่าเพื่อพวกเขาจะได้รับการไว้ชีวิต ลูกแกะตัวนี้ได้ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ มันไม่ใช่แกะตัวไหนก็ไม่รู้ จากที่ไหนก็ไม่รู้ที่มาตายแทนพวกเขา แกะตัวนี้ที่พวกเขาเลือกมาที่อยู่กับพวกเขานี่แหละ ที่ตายเพื่อพวกเขา และลูกแกะตัวนี้ตายยังไงนะครับ ถูกฆ่าด้วยน้ำมือของพวกเขาเอง พระเจ้าออกแบบสิ่งนี้เพื่อที่จะชี้ไปถึงพระเยซูคริสต์ครับ ในหนังสือหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงยี่สิบบอกว่า เพราะท่านรู้ว่าพระองค์ได้ทรงไถ่ท่านพ้นจากวิถีชีวิตอันไร้แก่นสาร ซึ่งท่านรับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ พระองค์ไม่ได้ทรงไถ่ท่านด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้เช่นเงินหรือทอง แต่ด้วยพระโลหิตล้ำค่าของพระคริสต์ผู้เป็นลูกแกะอันปราศจากตำหนิหรือข้อบกพร่องใดๆ พระองค์ได้ทรงเลือกสรรพระคริสต์ไว้ตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลก แต่ทรงให้พระคริสต์ปรากฏในวาระสุดท้ายนี้เพื่อท่านทั้งหลาย อย่างที่ลูกแกะเหล่านั้นตายเพื่อพวกอิสราเอลเป็นการส่วนตัว เพื่อแต่ละคนแต่ละครอบครัว พระเยซูคริสต์ก็ตายเพื่อพวกเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัวด้วยเหมือนกัน พระเยซูไม่ได้ตายเพื่อตาสีตาสานายมีนายมา พระองค์ไม่ได้ตายเพื่อใครก็ไม่รู้ พระองค์ไม่ได้ตายเพื่อคนในโลกนี้แบบกว้างๆแบบทั่วไป แต่พระองค์สิ้นพระชนเพื่อปีจิโรจน์กุล วีรกิจโชตินุกูล พงพนิษฐ์ลิ้มประสูติ เพื่อพวกเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัว ผมเชื่อว่าถึงแม้เราจะเป็นเพียงคนบาปคนเดียวในโลกใบนี้ พระเยซูคริสต์ก็ยังรู้สึกว่ามันคุ้มค่า ที่จะลงมาตายเพื่อเรา เช่นเดียวกันกับที่พวกอิสราเอลเป็นคนฆ่าลูกแกะตัวนั้นครับ พวกเราเองก็มีส่วนรับผิดชอบต่อการตายของพระเยซูด้วยเหมือนกัน ใช่จริงอยู่ว่าเราไม่ได้อยู่ใน เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วตอนที่พระเยซูถูกตรึงที่กางเขน แต่ความบาปของเราเป็นตัวผลักดันพระเยซูขึ้นไป เป็นความบาปของเราที่ตอกตะปูลงที่มือและเท้าของพระองค์ ผมอยากให้เราหยุดคิดสักนิดหนึ่งครับ อยากที่จะให้เราทบทวนคิดถึงความบาปที่เราเคยทำ ความบาปที่เรารู้สึกละอายใจ ที่บางทีอาจจะไม่มีใครเห็น ที่บางทีอาจจะไม่มีใครรู้ ความบาปเหล่านั้นแหละครับที่เป็นเหตุให้พระเยซูคริสต์ต้องตาย ความบาปเหล่านั้นแหละครับที่ตรึงพระองค์ไว้ที่กางเขน สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างลูกแกะในหนังสืออพยพนี้กับพระเยซูคริสต์ก็คือลูกแกะนั้นไม่สามารถที่จะเลือกชะตาชีวิตของตัวเองได้ แต่พระเยซูเลือกได้ พระเยซูยอมสละชีวิตของพระองค์เองเพื่อที่จะนำเราออกจากการเป็นทาสของความบาป เพื่อที่จะให้อิสรภาพและให้ชีวิตใหม่กับเรา พระองค์ทราบดีว่าสิ่งนี้มีราคาที่จะต้องจ่ายครับ มีราคาสูงถึงขนาดที่จะต้องจ่ายด้วยชีวิตของพระองค์เอง แต่พระองค์ก็เต็มใจ พระเยซูทำสิ่งนี้เพราะพระองค์รักเรา พระองค์รักผม และพระองค์รักคุณ ขอพระเจ้าอวยพรครับ